Fisch 101 บอกวิธีทำเบ็ด Fabulous การแข่งขันธิดาตกเบ็ดปีนี้ หมู่บ้านของเราต้องชนะ ปีที่แล้วแพ้ไอ้พวกนักดนตรีใน The Depths เจ็บใจไม่หาย อีหนู ลุงได้ข่าวว่ามีพี่เลี้ยงนางงามมาที่ใต้น้ำชั้น 4 ปีนี้หมู่บ้านเราต้องพึ่งหนูแล้วละ นี่คือป้าตือเป็นพี่เลี้ยงนางงาม เธอบอกว่าสามารถเนรมิตเบ็ดที่สวยที่สุดให้เราได้ หากเราสามารถนำส่วนผสมทั้ง 4 เซตมาให้เธอ เซตที่ 1 อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมได้แก่ เบ็ดชายแท้ Sunken Rod เอาไปตกใน The Depths ให้ได้ Muted Shark ติดสถานะ Sunken 1 ตัว ส่วนผสมต่อมากระเทยต้องการความวิบวับ ตก Handfish ที่เกาะ Musgrove ให้ติด Shiny Sparkling 2 ตัว ส่วนผสมสุดท้ายตก Flossing Walnut ที่เกาะหิมะชั้น 2 ให้ติด Sparkling และ Nova 1 ตัว ฉันท้อแล้วว่ะลุง ตกจนเข่าเหี่ยวแล้วก็ไม่ติด Nova สักทีเนี่ย เอ็งอย่าไปท้อ เอานี่ เอาหนอนนี่ไปตก รับรอง ติดชัวร์เหยื่อ Starlight Worm การันตีติดสถานะ Nova สุ่มได้จาก quest ลุง Angler ไปกันต่อ เซตที่ 2 ตกปลาหมึก Dumbo Octopus ที่เกาะ Roslick Bay 200 ตัว รีบๆตกสิวะเดี๋ยวไอ้แก่มันก็รู้ว่าเรามาขโมยปลาเกาะมันหรอก ต่อมาเอาเบ็ดชายแท้ไปตก Ancient Depth Serpent ที่ The Depth ให้ติดสถานะ Sunken 1 ตัว เล็งให้เด ตกตรงบ่อเหลืองๆนะเว้ย และสุดท้ายไปที่เกาะ Sunstone ตกหาปลาระดับ Mystical ชื่อ Wolfish ให้ติด Shiny และ Rainbow Cluster 1 ตัว แล้ว Rainbow นี่มันตกยังไงอะลุง ก็ต้องรอให้เกิดสายรุ้ง แล้วไปที่เกาะ Castaway นั่นละที่นั่นจะมีเบ็ดสายรุ้งอยู่ ต้องใช้ไอ้นั่นตก สุดท้ายฉันก็craft โทเทมเรียกสายรุ้งสำเร็จและได้ปลาที่ติดสถานะมา ส่วนผสมเซตที่ 3 ไปที่บ่อกรดใน Desolate Deep ตกหาปลาระดับ Mystical ชื่อ Spectral Serpent ให้ติด Sunken 1 ตัว และปลาระดับ Legendary ชื่อ Brine Phantom ให้ติด Sunken อีก 3 ตัว สุดท้ายไปที่ Snow Cap ที่บ่อด้านบนสุด ตกปลาระดับ Exotic ชื่อ Baby Pound Emperor 30 ตัว และเซตสุดท้ายตกปลาระดับ Exotic ชื่อ Crystallite Sea Dragon ให้ติด Shiny และ Rainbow Cluster 1 ตัว เอาเบ็ดชายแท้ตก Skyla ให้ติดสถานะ Sunken อีก 1 ตัว
นี่แหละของเด็ด
สุดท้ายเอาปลา Wall Shark ที่ติด Shiny และ Mosaic ไปให้ป้าตือเป็นอันจบปีนี้หมู่บ้านของเราชนะแน่ รอดูได้เลย ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 save ฉันจะมาเล่าการผจญภัยใต้น้ำจากชั้น 1-4 ให้ฟังนะ